ที่จะเด็ก มันเล่นกันปกติเกินไป พี่จึง ตอนนั้นเนี่ยพี่เนี่ย อยู่นะ แล้วพี่ก็ ขึ้นไปนอนเล่น แล้วใต้หลังคาโรงพิมพ์ มัน มี ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้สนใจก็นอนเล่นกันมา แกก็บอกไว้ แม่ที่น้องฉลาด ที่น้องไปที่ไหน กินผลไม้ กิน
ก้อนเมฆสวยเชีย เป็น layer เชีย
เสร็จปุ๊บก็มาเล่นกันต่อพ่อเลย ทีนี้พอตกกลางคืนนะคะ มันเป็นความเป็นปกติของครอบครัวพี่คือ พี่จะนอนในห้องนอนพ่อกับแม่บ้านพี่จะเป็นครอบครัวใหญ่นะแล้วก็เขาจะห้ามเด็ดขาดว่า ห้ามพูดเรื่องผีกับ ถ้าได้ยินจะโดนตี เขาไม่อยากให้เกิดว่าเราไม่กล้าทำอะไรคนเดียวออกไปในที่มืดกลัวนู่นนี่นั่นให้เราไปติดเขากันต่อ ทีนี้คืนนั้นนะคะ ตกดึกๆเนี่ยเวลาพี่นอนนะคะน้องแจ๊ค ขวามือ จะเป็นตัวพี่นอนติดริมหน้าต่างในห้องนอนนะ ถัดมาจะเป็นตัวพ่อ พอถัดมาจะเป็นน้องชาย แล้วริมซ้ายสุดจะเป็นตัวแม่ ตัวห้องนอนของพี่เนี่ยมันจะมีประตูบานเล็กซึ่งเข้าไปห้องตัวใหญ่อีกทีนึง พี่รู้สึก เราก็เลยบอกว่าแม่
สองแก้ว อันนี้ ชานม
เลยนะว่า
คาราเมล
เป็นเวลา
นมสดคาราเมล
คืนนั้นอยู่ดีๆมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ที่มันช่วยกันเป็นตัวเอง
กี่บาทจ๊ะ
ทั้งหมด85 บาทค่ะ มีเงาอยู่ประตู
85 บาท
พี่ก็เฮ้ย ใครอะ หรือว่าป้าลงมาแล้วก็จะเข้ามาแอบดูเราเหรอก็นอนนอนเล่น เราคิดอย่างนี้ ดีนะ แล้วมันมี
เป็น115 บาท แป๊บนึง
ให้เราดู แล้วเรานั้นนะคะ ที่